สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอธิบายถึงวิธีการร้อยมาลัยคล้องมือนะครับ ในรูปแบบมาลัยกลมรักถักเปียนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เรานำดอกรักนะครับมาเด็ดกลีบออกนะครับ ในหนึ่งดอกจะมีห้ากลีบนะครับ ค่อยๆใช้มือบิดนำกลีบออกนะครับ แล้วในส่วนแกนรักเราก็เก็บไว้นะครับ ฉีกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่มร้อยมาลัยกลมรักนะครับ มาลัยกลมรักเราจะฉีกดอกรักใช้ดอกรักนะครับ โดยเด็ดจากกลีบดอกรักใช้ทั้งหมด หนึ่งเข็มดอกรักห้าสิบดอกนะครับ นับแล้วก็ฉีกกลีบให้ครบนะครับ จากนั้นเราจะเริ่มร้อยนะครับ โดยแทงเข็มระหว่างกึ่งกลางของกลีบนะครับ ร้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นลักษณะบันไดเวียนนะครับ ชิดกลีบหลังกลีบโคนด้านหลังกลีบชิดกับหน้ากลีบของกลีบใหม่ที่ร้อยลงมานะครับ เรียงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆตามภาพนะครับ ร้อยลงมายังไม่ต้องออกแรงกดมากนะครับ แค่ให้ตัวกลีบชิดติดกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกดให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ร้อยเป็นไดเวียนเป็นบันในลักษณะบันไดเวียนลงมาเรื่อยๆนะครับ ร้อยให้ได้ความยาวความสูงประมาณสองนิ้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะเริ่มกดให้มีความแน่นลงมานะครับกดลงมาให้แน่นนะครับ ร้อยเรียงเวียนไปเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อร้อยได้ยาวประมาณสองนิ้วแล้วจากนั้นใช้แป้นฝานะครับ หรือแป้นใบตองหรือมือนะครับ กดลงมาให้แน่นนะครับ แล้วร้อยไปเรื่อยๆจนหมดดอกรักจำนวนห้าสิบดอกนะครับ หนึ่งเข็มเราจะใช้ดอกรักห้าสิบดอกจากนั้นเราจะลูดออกใส่ด้ายนะครับ ด้ายนี้เราเผื่อความยาวให้สามารถร้อยมาลัยกลมรักต่อได้ประมาณห้าเข็มนะครับ โดยใช้ด้ายทั้งหมดสี่เส้นนะครับ โดยเป็นใส่ด้ายคู่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็คล้องทับลงมาก็จะเป็นด้ายสี่เส้นครับ มัดปมด้านท้ายได้ให้เรียบร้อยเพื่อการหลุดนะครับ จากนั้นเราจะลูดออกจากเข็มนะครับ ใช้คีมจับปลายเข็มแล้วใช้อีกมือหนึ่งพยุงแล้วก็ลูดลงมานะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าไม่ถนัดอาจให้อีกคนหนึ่งจับแล้วอีกคนหนึ่งใช้มือสองข้างประคองแล้วดึงลงมาได้นะครับ ลูดลงมาให้สุดปลายด้ายเลยนะครับ จับตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นพรมน้ำแล้วก็ใส่ถุงพักไว้นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มร้อยมาลัยเข็มที่สองถัดไปนะครับ การร้อยร้อยลักษณะเช่นเดิมนะครับ เป็นบันไดเวียนลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดให้แน่น เราจะร้อยแบบนี้นะครับ เราจะเข็มละ ห้าสิบ ดอกนะครับ โดยใช้หนึ่งเส้นของด้ายจะใช้ทั้งหมด ห้า เข็มนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เส้นใหญ่ก็คือจะใช้ดอกรักทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ดอกนะครับ โดยจะใช้เส้นใหญ่แบบนี้ใช้ทั้งหมด สาม เส้นเพื่อนำมาถักเปียนะครับ เมื่อเสร็จเข็มที่สองจากนั้นก็ลูดออกนะครับ ขั้นตอนนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ถนัดจริงๆต้องให้อีกคนหนึ่งช่วยกันจับแล้วก็พยุงไว้นะครับ รอยตอนต่อตรงนี้นะครับ พยายามสังเกตให้ตัวกีบแรกของเข็มแรกกับกีบสุดท้ายของเข็มที่สองนะครับ ให้บิดให้ชนกันพอดีนะครับ ให้เรียงต่อลายกันขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยๆใช้มือกดลงให้แน่นนะครับอันนี้เป็นเข็มที่สามนะครับ จะใช้ทั้งหมดห้าเข็มนะครับ ร้อยต่อลงมาเรื่อยๆเลยครับ เราจะได้เมื่อร้อยเสร็จแล้วหนึ่งเส้นจำนวนเส้นละห้าเข็มนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดสามเส้นนะครับ จะได้ดังภาพนี้นะครับ จากนั้นเราจะนำมาเริ่มถักเปียกันนะครับ โดยเราจะนำสามเส้นดอกรักกลมกลีบรักนี้ที่ได้ทั้งหมดสามเส้นนะครับ มามัดรวมกันนะครับในขั้นตอนนี้มัดปมให้แน่นประมาณ สามถึงสี่ ทบนะครับเมื่อมาเสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราจะเริ่มการถักเปียนะครับ ให้อีกคนหนึ่งใช้มือจับไว้นะครับ แล้วเริ่มถักเป็นลักษณะถักเปียนะครับ ไขว้ไปไขว้มาดังภาพเลยนะครับ เป็นการถักเปียสามนะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าไม่ถนัดสามารถจับยกสูง ยกให้ลอยตัว ตัวกลมรักลอยตัวแล้วถักเปียได้เช่นกันนะครับ ค่อยๆถักลงมาเรื่อยๆครับ ถักลงมาเรื่อยๆจนสุดของ ตัวมาลัยกลมกลีบรักเลยนะครับ เมื่อถักเปียลงมาจนสุดแล้วนะครับ เราก็จะมัด เก็บนะครับ มาลัยส่วนไหนที่มีเหลือออกเราก็จะรูดทิ้งแล้วก็มัด เก็บให้เรียบร้อยนะครับ มัดปมให้เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนนี้มัดให้แน่นเลยครับ จากนั้นนะครับนำมาลัยมาทั้งชายทั้งสองข้างนะครับ มามัด มามัดรวมกันนะครับ ประกอบให้เป็นวงกลมนะครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มมัดดอกข่านะครับ ดอกข่าในคลิปนี้จะเป็นดอกข่ากลีบดาวเรืองกลีบดอกดาวเรืองครับ เรานำดอกดาวเรืองมาเด็ดกลีบออกนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบนะครับ เรียงให้เสมอปลายเสมอกันให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะมามัดกับตัวก้าน ก้านอันนี้เป็นก้านต้นกกนะครับ ถ้าไม่มีสามารถใช้ใบตองม้วนเป็นแกน หรือก้านมันสำปะหลังก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ กรณีกลีบดาวดอกดาวเรืองที่มีขนาดใหญ่กลีบก็จะมีขนาดใหญ่ก็จะใช้น้อยกลีบลงมานะครับ ประมาณ สองถึงสาม กลีบนะครับ แต่ถ้าดาวเรืองที่มีขนาดดอกเล็กแล้วก็จะใช้จำนวนกลีบที่มากขึ้นนะครับ ค่อยๆ จับมัด รวบเข้าด้วยกัน ในลักษณะดังภาพนะครับ มัดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดอกข่าดาวเรืองที่ใช้ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ เพื่อใช้เป็นช่อหน้าตัวมาลัยแล้วก็ใช้เป็น ดอกข่าในการร้อยอุบะผู้นะครับ มัดให้มีขนาดดังภาพนี้นะครับ จากนั้นตัด แต่งกลีบเล็มรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เกกลีบที่ เลยออกมาจากทรงดอก จากนั้นตัดก้านนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาอธิบายวิธีการประกอบช่อนะครับนำลวดมางอ โค้งด้านบนนะครับ เสียบลงมา จากนั้นนำขั้วชบาสด มาเสียบก้านขึ้นไปนะครับ เพื่อเตรียมไว้ที่จะเป็น จะนำมาประกอบเป็นช่อเอื้องครับ วิธีการเข้าช่อนะครับนำฟอลเทปมาพันนะครับ ใช้ ดอกขาดาวเรืองที่มัดไว้แล้วนะครับ มาประกอบ ชั้นแรกใช้หนึ่งดอกนะครับ ชั้นที่สองพันถัดมาเรื่อยๆดังภาพเราจะใช้ดอกข่าสองดอก ใช้ฟอลเทปพันลงมาเรื่อยๆนะครับ ชั้นที่สามจะใช้ดอกข่าสามดอกครับ ชั้นที่สามดอกข่าสามดอกนะครับ ถัดมา ชั้นที่สี่นะครับ เราก็จะใส่ ลงมาเรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนำดอกข่ามาใส่พยายามใช้มือประคองมัดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทำในขั้นตอนนี้ใช้ทั้งหมดสองช่อนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ตรงดอกที่อยู่ตรงกลางนะครับ จะใส่ดอกข่าตรงนี้สี่ดอกนะ เพื่อให้อยู่ตรงกลาง ของในช่อนี้นะครับ พันด้วยฟอลเทปให้แน่นเลยนะครับ จับตกแต่งให้เรียบร้อยดัดให้มีความโค้ง รับตามรูปมาลัยนิดนึงนะครับ จากนั้นนำทั้งสองช่อทั้งสอง อันที่เราเสร็จ เมื่อสักครู่นี้นำมาประกบเข้าด้วยกันดังภาพ แล้วใช้ด้ายร้อยมาลัยนะครับ มัด ยึดทางด้านหลังของตัวช่อ ให้ติดกันครับ ด้ายร้อยมาลัยนี้ให้เหลือชายไว้ ประมาณหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปมัดกับตัวมาลัยนะครับ ยึดได้แบบนี้ประมาณสามจุดนะครับ จากนั้นดัดให้เป็นลักษณะรูปโค้ง โค้งตามรูปทรงของมาลัยนะครับ ค่อยๆใช้มือดัด จากนั้นเราจะมาเริ่มร้อยอุบะผู้นะครับ อุบะผู้นี้เราจะใช้ดอกข่าดาวเรืองทั้งหมด สิบห้า ดอก ร้อยใส่ดอก ตุ้มลงไป จากนั้นใส่ ดอกครอบนะครับ ดอกครอบอันนี้คือเป็นขั้วชบาสดนะครับ แล้วก็ ใส่ดอกรักลงมานะครับ เราจะร้อยสามขนาดนะครับ ขนาดที่สั้นที่สุดเราจะใช้ดอกรักหกดอกนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองใช้ดอกรักแปดดอก แล้วก็สิบดอกครับ ในขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของตัวมาลัยนะครับ ขนาดตรงนี้จะไม่ตายตัวนะครับ สัดส่วนของมาลัยที่ สวยงามครับจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โดยโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นมาลัยในรูปแบบคล้องมือปกตินะครับ ไม่ได้เป็นมาลัยที่นำไปใช้ ในรูปแบบพิเศษต่างๆนะครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มประกอบอุบะผู้นะครับนำดอก ข่า ที่ยาวที่สุดนะครับ มา ชั้นที่ยาวที่สุดนะครับ มาประกอบกับชั้นที่ มีความลดหลั่นลงมาครับ ชั้นที่มีความลดหลั่นลงมานี้ต้องจะใช้ห้าดอกนะครับ จากนั้นมัดด้วยเชือกยึดให้แน่นก่อนนะครับ เพื่อกันความพลาดตอนประกอบในชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นสุดท้ายที่ดอกรักหกดอกเราจะใช้ดอกข่าทั้งหมด เก้าเส้นครับ นำชั้นที่สามขึ้นประกอบ พยายามสังเกตให้ชายตัวอุบะให้เท่ากันนะครับ ประกอบโดยวางให้โดยรอบของตัวมาลัยนะครับ จัดเรียงตกแต่งให้เป็นระเบียบนะครับ ใส่จนครบทั้งหมดเก้าดอกครับ เมื่อเป็นชั้นที่ลดหลั่นเท่ากันแล้วจากนั้นมัดด้วยเชือกให้แน่นครับ มัดให้เรียบร้อยก็จะเสร็จเป็นอุบะพู่นะครับ ก่อนที่เราจะนำอุบะพู่ไปประกอบในขั้นตอนนี้นะครับ นำเชือกมาเป็นลักษณะพันนะครับ ให้ตัว อุบะ แน่นนะครับ เพื่อเมื่อตอนวางนอนแล้วตัวอุบะจะได้ไม่คลี่ออกในระหว่างขั้นตอนการประกอบนะครับ หลังจากนั้นเป็นขั้นตอนการประกอบมาลัยนะครับ มาลัยในพวงนี้นะครับ เราไม่ได้ใส่รัดข้อเข้าไปนะครับ เนื่องจากจะมีช่อปิดบังรอยต่อแล้วนะครับ เราเลยนำตัวมาลัยผูกกับตัวอุบะพู่เลยนะครับ มัดให้แน่นนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ทบ จากนั้นตัดให้เรียบร้อยนะครับ เราจะใช้ปืนกาวยึดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ตัวมาลัยมีความแน่นแล้วก็ไม่หลุดออกมาครับ จากนั้นเราจะนำช่อที่ทำไว้เมื่อสักครู่นี้มาวางลงไปในหน้าตัวมาลัยนะครับ ในด้านบน ของตัวมาลัยนะครับ นำด้ายปลายทั้งสองข้างค่อมตัวมาลัย ทั้งสามท่อนสามช่วงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะใช้มือพยุงช่อ พลิกมาลัยกลับ ไปด้านหลังนะเพื่อจะมัด ตรงนี้ขั้นตอนนี้ทำอย่างเบามือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัว ช่อจะมีความช้ำ มัดให้แน่นนะครับ ด้านหลังตรงนี้ ประมาณ สองถึงสาม ทบเช่นกันครับ ตัดให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้พยายามจับช่อกับตัวมาลัยนะครับ ให้ให้ตรงกัน แล้วก็ดัดพยายามจับหรือพยุงหรือดัดตัวช่อเพื่อให้ตัวมาลัยมีความโค้งกลมสวยงามด้วยครับ มัดทั้งสามท่อนให้เรียบร้อยนะครับ มัดให้ครบ จากนั้นก็พลิกกลับด้านแล้วก็ใช้มือจับตกแต่ง ตัวช่อแล้วก็ตัวมาลัยให้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จนะครับ การประดิษฐ์มาลัย คล้องมือในรูปแบบ มาลัยกลมรักถักเปียนะครับ